สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมผลงานชุดครัวปูนอีกหนึ่งชุดครับผมอยู่ที่หมู่บ้านนนทิชาสอง บางใหญ่นะครับจังหวัดนนทบุรีครับก็ต้อง ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจผมเข้ามาติดตั้งชุดครัวแล้วก็สั่งทำหน้าบ้านกับผมอีกนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับว่าหน้าตาชุดนี้ชุดครัวชุดนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนแล้วก็ฟังก์ชันใช้งานแบบไหนนะครับผม ครับผม ผลงานชุดครัวปูน อีกหนึ่งชุดครับ เป็นลักษณะของตัว ไอ นะครับอ่าลองลองชมดูกันครับ ครับ ก็ ตัวนี้ นะครับ พอดูโดยรวมแล้วลองมาดูแบบกันครับ ว่าหน้าตาเหมือนแบบไหม ที่ผมได้ทำแบบให้ลูกค้านะครับ อ่าเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะฮะใกล้กันเลยนี่ตรงนี้จะวางตัวเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้านะครับมีชั้นไม้ข้างบน นะครับไว้วางของเตรียมสำหรับซักผ้านะครับแล้วก็ชั้นไม้ผมทำลึกต่างกันด้วยนะครับ ครับอันนี้ลึกอันนี้ลึกกว่านะฮะ อันนี้ตื้นกว่านะฮะ ครับ ก็มีนี่ฮะ มีช่องซิงค์นะครับ มีช่องซิงค์มีลิ้นชักนะครับ มีลิ้นชักเล็กมีหน้าบานคู่นะครับไล่ไปนะครับ ครับผมผมก็คือ ผมที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่าผมจะอธิบายเรื่องว่าผมจะทำแบบแบบนี้ นะครับผมจะทำแบบแบบนี้ให้กับ ลูกค้าก่อนก่อนที่จะตกลงทำกับผมนะครับผมจะทำแบบวางแบบวาง layout ให้เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับการติดซิงค์เอยหรือว่าพื้นที่ของเราเนี่ยจะติดตั้งอะไรได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แขวนด้วยก็เหมือนกันนะครับผมลองดูตู้แขวนกับแบบผมครับเหมือนกันไหมฮะ ลักษณะครับมีแต่สีนะครับที่ไม่เหมือนนะครับแต่รูปแบบการวาง layout นี่เหมือนกันเลย นะครับ ให้เป็นประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับไม่ต้องเต็มร้อยนะฮะ ครับผมอ่าทีนี้ขออธิบายเคาน์เตอร์อยู่ที่เท่าไหร่ครับก็ในตามแบบอยู่ที่ก็ไม่เกินกันหรอกครับประมาณสามเมตรหกสิบเก้าก็ ถ้าทำหน้างานก็อยู่ที่ประมาณ บวกลบประมาณสอง สองถึงห้าเซนนะครับ ก็ทีนี้ ก็ผมทำอะไรบ้างหลังนี้ที่ผมมาทำให้ก็คือทำโครงสร้างปูนนะครับ ทำโครงสร้างปูนตัวนี้งานตัวนี้คือลูกค้าได้ให้ได้ให้ช่างที่รับเหมาต่อเติมเขาทำไว้รออยู่แล้วนะครับ ทำไว้รออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานระบบไฟของเขานะครับ ครับส่วนผมมาทำแค่ตัวโครงสร้างปูนนะครับ โครงสร้างปูนที่แล้วค่อยปูกระเบื้องภายในนะครับก่อโครงสร้างปูนแล้วก็ผมก็จะทำเป็นแบบ step นะครับ step ก็แบบนี้นะฮะมี top ยื่นนะครับ ครับมี top หินยื่นมี top ปูนนะครับเป็น step ที่สองยื่นที่สองแล้วก็ตัวโครงสร้างปูนนะครับ อยู่เป็นตัวฐานหลักนะครับ ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่า เวลา เราทำอาหารใช่ไหมครับยืนเตรียมอาหารแบบนี้เราพิง พิงตัวเคาน์เตอร์ได้เลยโดยที่ปลายเท้าเราก็ชิดด้านในของตัวเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ ลำตัวเราขาเราก็ไม่เกะกะตัวมือจับหรือว่าหน้าบานเลยทำแบบ ไม่เดินแล้วก็ปุ๊บเอ้ยมือจับเกี่ยวหน้าบานเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งเรานะครับไม่มีนะฮะมีก็อาจจะน้อยที่สุดเลยนะครับ ครับ โครงสร้างครัวปูนแล้วก็เวลาผมจบงานกระเบื้องนะครับงานกระเบื้องผมก็จะจบแบบจบ ลบมุมสองด้านประกบถ้าภาษาช่างก็คือเข้ามุมสี่สิบห้านะครับประกบปากสี่สิบห้านะครับ เคาน์เตอร์อยู่ที่สามเมตรเจ็ดสิบโดยประมาณนะครับแล้วก็ใช้ top หิน สังเคราะห์คริสตัลไว้ลายจะเป็นลายริ้วลายริ้วสวยครับ ลูกค้าที่ชอบสีขาวเพราะว่ามองดูแล้วสะอาดตา นะครับแล้วก็ตัวมีลายริ้วจะพิเศษตรงที่หลอกตาเราแบบหนึ่งก็คือว่าแบบเวลามีฝุ่นเราเช็ดแห้งแล้วใช่ไหมครับมีฝุ่นก็มองดูเหมือนว่าเออยัง ยังสะอาดตาอยู่นะครับสีขาวนะครับตัวริ้วก็เหมือนกันแล้วก็ คุณสมบัติของคุณสมบัติของตัว top ตัวนี้ก็พวกของเหลวหรือว่าน้ำเนี่ยก็จะซึมผ่านได้น้อยถือว่าน้อยมากเลยนะครับผม ขวดน้ำปลาเวลาเราเหยาะอยู่ปุ๊บแล้วก็มีแบบติดก้นขวดเราวางปุ๊บนี่เราออก ออกมาเช็ดแล้วก็คราบก็จะหายไปนะครับ ครับผมแล้วก็เวลาเจียเราก็เจียแบบเจียขัดเงานะครับตอนติดตั้งนะครับ ก็จะมีความเงาให้มันใกล้เคียงกันกับตัวท็อปด้านบนนะครับ ครับผมแล้วก็โครงสร้างปูนเนี่ยผมทำ พอผมตั้งแล้วผมก็จะปูกระเบื้องภายในให้นะฮะ ปูกระเบื้องภายในนี่ผมปูกระเบื้องแบบ ให้หมดเลยนะครับด้านข้างไม่ปูเฉพาะข้างบนนะครับ นี่ ด้านบนผมใช้สมาร์ทบอร์ดแล้วก็ทาสีขาวเอานะครับเพราะว่าเวลา เวลาที่เราโขกสับตรงเนี้ย ถ้าเป็นแบบ ใช้แบบเทหล่อเทหล่อเสร็จแล้วดึงแบบออกก็ยังมี ปูนอยู่ใช่ไหมครับด้านล่างพอปูนอยู่เนี่ยเราโขกสับปุ้งปังปุ้งปังอย่างเงี้ยอ่าเศษปูนมันอาจจะร่วงใส่ภาชนะเราได้นะครับผมก็เป็นสมาร์ทบอร์ดรองปูนแล้วก็สมาร์ทบอร์ดก็ดีตรงที่มันเบานะฮะแล้วก็ต่อเนื่องก็คือโอกาสที่แบบสมมุติมีมีลูกค้าถามผมเรื่องการเราจะปูกระเบื้องข้างบนได้ไหมได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ว่ากระเบื้องต้องเบาด้วย ครับเพราะว่าระยะยาวกระเบื้องก็อาจจะมีหล่นอาจจะมีหลุดเพราะว่า ในเรื่องของการแบบมันมีส่วนขยายส่วนหดตัวของสภาพอากาศพอสภาพอากาศด้วยแล้วก็เรื่องของการที่เราโขกสับมีการสะเทือนตัว กระเบื้องก็อาจจะมีหล่นได้ในระยะยาวข้างหน้านะครับ ที่ผมเลือกเป็นสมาร์ทบอร์ดเพราะว่ามันมีความเบาแล้วก็มันวางผ้าต่อเนื่อง กับตัว ช่อง ขาปูนตัวเนี้ยที่ผมแบ่งให้เนี่ยนะครับผมไปมันก็จะมีคือเราไม่ต้องกลัวหล่นพูดง่ายๆเลยนะครับ อ่ะแล้วก็โครงสร้างปูนของผมเนี่ยผมต้องการให้ลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่ใช้งานแบบให้ได้กว้างมาก อ่าให้ให้ให้ได้ สมส่วนกับพื้นที่มากที่สุดโดยที่ให้หน้าบานมันอยู่ใกล้กันแบบนี้นะครับนี่ นะระยะหน้าบานกับวงกบอ่าผมเรียกวงกบเนาะ วงกบใกล้กันนะฮะผมติดตั้งก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับประมาณสองเซนใกล้กันนะฮะ ก็ไม่อยากให้ชิดมากไปกว่านี้แล้วเพราะว่าอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องความแข็งแรงของโครงสร้างด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับโครงสร้างผมนี่รวมกันแล้วนะครับปูกระเบื้องทั้งด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็ กระเบื้องด้านขวาครับ ก็มีระยะ ประมาณห้าเซนนะฮะผมห้าเซน ผมหล่อแบบไว้อยู่ที่สามเซนนะครับแล้วก็ผมก็ปูกระเบื้องซ้ายกระเบื้องขวาก็ได้อยู่ที่ประมาณห้าเซนนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของความแข็งแรงด้วยนะครับถามว่าบางกลุ่มนี้ได้ไหมได้แต่หาความแข็งแรงไม่เจอไปใช้ อ่า built-in ที่เป็นไม้แท้ดีกว่านะครับ ครับผมก็เดี๋ยวผมพอดีเปิดตัวนี้แล้วเนาะ ก็จะบอก ในเรื่องของการทำสีอันนี้คือสีลูกค้าสามารถเลือกพ่นสีเองได้นะครับหน้าบานทำมาจากไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับหน้าไม้กันชื้นนะครับโดนน้ำได้นะครับโดนน้ำแบบลูกค้าไม่ได้ไม่ได้เช็ดเอ่อแบบลืมเช็ดไปเลยทำอาหารอยู่พอดีน้ำหกลงใส่แล้วเราไม่รู้ตัวอันนี้ก็คือปล่อยแห้งแล้วก็ไม่ชื้นไม่บวมนะครับ ตัวนี้เพราะว่าผมเวลา พ่นสีพ่นผมก็ใช้สี พี ยู นะครับซึ่งมีความเหนียว ครับเหนียวมากกว่าสีพ่นอุตสาหกรรมเพราะว่าขั้นตอนของการพ่นสีอุตสาหกรรมเนี่ยจะใช้แค่ตัวสีตัวแม่สีตัวสีกับทินเนอร์ แต่ว่าถ้าเป็นสีโพลีหรือว่าสี พี ยู เนี่ยครับจะต้องผสมตัวเร่งแข็งด้วยนะฮะเร่งแข็งตัวสีแล้วก็ทินเนอร์ค่อยผสมกันต้นทุนในการพ่นสีของผมก็ จะราคาสูงกว่านะครับอ่ะหน้าบานแล้วนะครับหน้าบานทำมาจากไม้ เอช เอ็ม อาร์ แล้วก็พ่นสีนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างกับตัวหน้าบานเพราะว่าอันนี้ผมใช้ไม้จริงทำไม้จริงนี่ก็จะเป็นไม้สะเดานะครับไม้สะเดาเนี่ยคุณสมบัติก็คือโดนน้ำไม่บวมแล้วก็ปลวกไม่กิน นะครับปลวกไม่กินนี่ก็ จะถือว่าก็ก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราไม่อยู่บ้านเนี้ยปลวกเข้ามาส่วนมากปลวกก็จะกินพวกตู้ก่อนเหมือนกับ built-in ที่เราเจอนะครับเราไปเที่ยวเรากลับมาเราไม่อยู่บ้านหลายวันปุ๊บเข้ามาเอ๊ะได้ยินเสียงอะไรแค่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 ในห้องครัวปุ๊บพอเรามาตรวจโอ้ยปลวก ครับถ้าปลวกกินนี่คือเราต้องรื้อเราต้องซ่อมแซมตัวบ้านแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นโครงสร้างปูนสมมุติอ่าสมมุติว่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่าวงกบเป็นวงกบไม้ยางพาราที่ปลวกกินแต่ว่าโครงสร้างปูนเรายังอยู่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแค่ตัววงกบได้นะครับ ก็ถือว่า save งบไปได้เยอะดีกว่าตัวโครงไม้ที่เป็นไม้ที่ปลวกกินนะฮะ ลูกค้าก็อาจจะรื้อเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ก็เพิ่มงบประมาณในการซ่อมแซมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกโครงปูนมีแค่วงกบอันนี้เราซ่อมแค่วงกบก็ save งบเราได้นะครับ ในเรื่องของวงกบแล้ว ทีนี้ เราก็มาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับว่าตัวหน้าบานที่ผมจัดให้นี้ฟังก์ชันมีอะไรบ้างตัวแรกก็เปิดเห็นกันแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ ใส่ถังแก๊สนะครับตัวนี้ หน้าบานโล่งครับผมอันนี้ต้องการโล่งเพื่อเพื่อ อาจจะเป็นวางถังข้าวสาร นะฮะถังข้าวสาร ครก หม้อวางเทินเป็น สูงเกินกว่าที่เราจะแบ่งชั้นก็ได้นะครับตัวนี้แล้วก็ ถ้าเราปูกระเบื้องภายในแบบนี้ครับมันก็ดูสะอาดตาใช่ไหมครับ ครับอ่าผมลืมบอกไปว่าผมเวลาผมปูกระเบื้องเนี่ยผมปูด้านหน้าด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็ปูด้านใต้นี้ด้วยนะครับ ด้านใต้นี้ฮะเวลาเช็ดทำความสะอาดถ้าเป็นปูนเราก็รู้สึกจะแบบ อ่าไม่เนียนมือเท่ากับตัวการปูกระเบื้องนะครับอ่าถัดมาครับนี่ ตัวนี้ผมก็จริงก็ชอบหน้าใช้นะครับตัวนี้เป็นสำหรับวางขวดน้ำปลานะฮะ ขวดน้ำปลานี่วางได้เลยนะครับผมเคยวัดแล้วคือ เฉียด ก็จะเหลือนะฮะขวดน้ำปลาก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินสามสิบเซนนี้ อยู่ในพื้นที่ประมาณสักสามสิบ ประมาณสามสิบสี่เซนนะฮะ สูงอันนี้ก็เป็นขวดเครื่องปรุงเล็กไปนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะฮะก็เป็นเป็นแบบ soft close นะครับลดแรงกระแทกเวลาลูกค้าแบบเผลอตัวปิด แบบออกแรงในการปิดเนี่ยตัวนี้เป็นแบบ soft close นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเป็นแบบ soft close นะฮะ ครับ ถัดมาครับตัวนี้ครับลิ้นชักใหญ่นะฮะ ครับลิ้นชักใหญ่วางได้เยอะ ช้อนส้อมตะเกียบนะครับ ครับลิ้นชักตัวนี้ลูกค้าก็มักถามเอ๊ะทำไมมันโล่งๆแต่โล่งๆก็จะดีตรงที่ว่าถ้าสมมุติมีทัพพีมีดอะไรที่มันยาวไม่เท่ากันระวางเอียงระวางเฉียงได้นะครับตัวนี้ ครับแล้วก็ผมทำลึกด้วยนะ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างลึก ประมาณแปดเซนนะฮะ ครับ ครับอ่าตัวนี้รับน้ำหนักได้ต่อชั้นก็อยู่ที่ไม่เกินสามสิบกิโลนะครับ ครับอันนี้ก็ใส่ขวดใส่กระปุกเครื่องปรุงได้นะครับ ครับแล้วก็ เสริมนิดนึงครับก็ผมก็ทำเองนะฮะหน้าบานทำเองก็พยายามเลียนแบบอของที่อยู่ในห้างครับผมก็นี่ใส่ตัวกันกระแทกให้โดยที่แบบเป็นฝังหมุดด้วยนะฮะนี่ ไปเห็น ในห้างร้านใหญ่เขาฝังหมุดดูมันแบบน่าจะอยู่ได้นานมากกว่าที่จะเป็นแบบกาวมาแปะเฉยๆนะครับ ถัดมาครับนี่ผมทำช่องระบายด้วยอันนี้ก็ฉลุเองนะครับ <laughs> ครับใช้เครื่องมือบ้านๆฉลุอ่าครับ นี่ ครับอันนี้บานกว้างกว้างเพราะว่าพอดี มันมี บ่อ ดัก ไขมันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเอากล่องปิดไว้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าลูกค้าที่แบบต่อเติมนะครับส่วนของต่อเติมที่มีลูกค้าถามว่าใส่ ถังดักไขมันได้ไหม ได้นะครับแต่ว่าให้ใส่แบบนี้ครับเป็นผม ผมขอ ขอชมเลยนะครับว่าเป็นการ เป็นความไอเดียที่ดีนะฮะในการที่ทำบ่อดักไขมันแบบให้ อยู่กับพื้นของเราพื้นด้านล่างเนี่ยฮะไม่ไม่ตั้งอยู่บนตรงนี้ของผมเพราะว่าลักษณะของการถ่ายเทน้ำนี่คือน้ำเนี่ยมันเราไม่มีปั๊มไม่มีอะไรเนี่ยก็คือถ่ายจากบนลงล่าง นะครับพอถ่ายจากบนลงล่างแล้วเนี่ย ปุ๊บตัวเนี้ยถ่ายลงไปเนี่ยมันจะถ่ายได้เร็วน้ำจากซิงค์ของเราเนี่ยฮะที่อยู่ข้างบนเนี่ยจะถ่ายลงได้เร็วมาก ครับจะไม่จะไม่ชะลอนะฮะถ้าเปลี่ยนมาเป็นตั้งอยู่ ข้างในข้างบนของตัวเนี้ยครับตั้งอยู่บนพื้นของตัวเนี้ย การเดินท่อก็ยากแล้วครับแล้วก็ทีเนี้ยน้ำก็จะอยู่ในช่วงนี้ครับพอไหลลงปุ๊บจะไหลลงช้าแล้วลูกค้าแบบกำลังถ่ายน้ำอยู่ล้าง ล้างสกปรกเสร็จแล้วจะล้างน้ำดีปุ๊บ อ่าพอถ่ายเดนน้ำออกไปน้ำไหลลงช้า นะครับอันนี้ผมขอชมเลยครับว่าอ่าเป็นไอเดียที่ดีมากก็คือฝังตัวบ่อดักลงไปเลยแล้วก็ เวลาเปิดฝาออกมาก็เปิดได้ง่ายนะฮะบางทีถ้าอยู่สูงนี่เปิดตรงนี้เลยเอาออกก็ยากบางทีก็ติดตูดซิงค์ติด พวกท่อน้ำของซิงค์เนี่ยครับแบบนี้เป็นไอเดียที่ดีนะครับขอชมแต่ว่าท่านเจ้าของบ้านบอกขอขอปิดไว้ก่อนดูไม่สวยแต่ว่าผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับถ้าลูกค้าที่ต่อเติมแนะนำนะฮะถ้าอยากใส่ บ่อดักไขมันตรงซิงค์นะครับไม่เอาไว้ข้างนอกก็ถ้าไว้ข้างในก็คือแนะนำให้ฝังนะครับ ครับผมอ่าทีนี้เป็นตู้แขวนครับ ตู้แขวนนะฮะนี่ตัวนี้ ครับตู้แขวนผมทำอ่า พ่นสีให้หมดเลยนะครับไม่เป็นสีขาว นะครับพ่นสีเดียวกันกับสีตัวหน้าบานเลยนะครับ ครับตัวนี้กว้างใส่กระจกเป็นกระจกอ่าฝ้านะไม่ไม่ใช่กระจกฝ้าขอไปเป็นกระจกสีชาดำนะครับ ก็มองแล้วไม่ทึบตามองโปร่งนะครับ ครับอันนี้ ก็ เป็นบานเดี่ยวนะครับ พวกนี้สามารถเลือกปรับได้ตามความสูงของของที่เราเอามาวางบนนี้ได้เลยนะครับ ครับผม ครับตัวนี้ นะครับ เหมือนกันครับเลือกปรับได้เลยตัวนี้ก็มีประโยชน์วางขวดได้นะครับขวดผมเผื่อไว้แล้ว นะครับความสูงของขวดส่วนมากผมจะทำไว้ เนี่ย สามสิบสองเซนนะครับขวดที่เป็นน้ำปลาสามสิบเซนสามารถเอียงปุ๊บวางวางได้กระปุกก็วางได้กันตกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าถัดมาครับ ก็เป็นบานเดี่ยวนะครับตรงนี้มีตู้เย็น นะครับ ครับเห็นกล่องตรงนู้นไหมครับ กล่องนี้ฮะกล่องนี้พอดีบ้านลูกค้าไม่ได้ทำฝ้าปิด ตัวหลังคาไว้นะครับที่ช่วงแรกๆของคลิปจะได้ยินเสียง น้ำตกนิดนึงนะฮะก็ผมทำกล่องตัวนี้ ปิดตัวท่อของเครื่องดูดควันตรงนี้ฮะ ท่อของเครื่องดูดควันนี้ออกมาด้านนี้ครับปื๊ดเลื้อยยาวมาทางด้านนี้ นะครับตัวด้านนี้ไม่มีตู้แขวนผมทำไม้ ปิด ปิดไว้อีกนะฮะผมทำไม้ปิดไว้อีกนะครับแล้วก็ออกข้างบ้านไปนะครับ แค่แค่ด้านด้านหน้าอย่างเดียวไม่พอกับด้านล่างนะผมปิดข้างบนให้ลูกค้าด้วยครับ สังเกตทางนี้ฮะ ผมปิดด้านข้างนี้ด้วยครับผม ผมปิดด้านข้างบนตัวนี้ไว้นะฮะแล้วก็ ปิดด้านบนนี่ครับเห็นสันไม้ไหมครับ ครับผมด้านบนนี้ผมก็ปิดไว้ด้วยแล้วก็ด้านบนนี้ลูกค้า อ่าให้โจทย์ว่าขอเปิดได้ด้วยอ่าเปิดได้ครับตัวนี้ ลูกค้ายกขึ้นได้เลยฮะแต่จะหนักหน่อยนึงนะครับเพราะไม้ไม้ยาวนะครับ ครับผม ก็ สำหรับห้องครัวชุดนี้ก็อธิบาย เท่านี้นะครับผมแล้วก็ส่วนที่ผมติดตั้งนะครับก็คือที่จะสรุปก็คือผมมาทำโครงสร้างครัวปูนให้โดยที่ผมเน้นแบบให้หน้าบาน ใกล้กันเพื่อที่จะได้ประโยชน์ใช้งานของลูกค้าให้เป็นแบบเต็มประสิทธิภาพให้ได้มากขึ้นกว่าครัวปูนที่แบบก่อขาห่างๆกันนะครับ ก็แล้วก็ผมก็ติดตั้งตัวท็อปหินแกรนิตตัวนี้นะครับติดตั้งซิงค์ให้กับลูกค้านะครับติดตั้งเตาแก๊สนะครับแล้วก็ติดตั้งเครื่องดูดควันให้นะครับผม ก็สำหรับรายละเอียดก็ของลูกค้าก็ของหลังนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าลูกค้า ชอบ ชุดครัวชุดนี้หรือว่ามีแรงบันดาลใจจากชุดครัวชุดนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะติดตามผลงานการติดตั้งชุดครัวของผมในงานต่อๆไปเพื่อเพิ่มไอเดียให้กับการตกแต่ง บ้านของท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ